สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวกวักมรกต ด่างชมพูและดินปลูกกวักมรกตนะคะ ดินปลูกนี้ก็เป็นดินปลูกที่เราไปขุดเอา ตามใต้ต้นไม้นะคะในชุมชนนะคะ พนักงานกวาด ใบไม้ทำความสะอาดบอกว่าเอาไปได้เลย เอาไปปลูกต้นไม้ เอาไปทำประโยชน์ได้เลย เพราะว่าปกติก็กวาดกวาดกวาดแล้วก็กองไว้เป็นขยะนะคะ บางทีก็ต้องขนไปทิ้งที่อื่น เพราะว่า ดินที่กวาดทับถมกันนานๆเนี่ยก็ ทำให้ บริเวณตรงนั้นไม่สะอาดสะอ้านนะคะ ดังนั้นคุณตาก็เลยบอกว่าให้ไปช่วยเอาดินมาปลูกต้นไม้หน่อย เข้าทางเราเลยค่ะ